เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ อ่าสำหรับคอร์ดและวิธีการเล่นในเพลงอยากถามหัวใจก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็น สี่ คอร์ดวนทั้งเพลงนะครับผมเราก็จะมาดูข้างล่างแล้วก็มาฝึกตามกันเลยนะครับอ่าจับกันแรกเลยครับ D ครับตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น เปลี่ยนเป็น B minor ครับตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น เปลี่ยนเป็น G ครับตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น เปลี่ยนเป็น A ครับตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น อ่าก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมสี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับเอารอบนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องนะครับช้าๆวนสักรอบหนึ่งนะครับอ่ะจับพอดีเลยครับพร้อมไป ลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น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  อ่าก็มีแค่นี้นะครับผมสี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับอ่าสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นแล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับ ในรอบที่สองนะครับผมจะบอกจังหวะการดีดแบบละเอียดนะครับว่าดีดขึ้นลงตรงไหนบ้างนะครับทริคง่ายๆสำหรับมือใหม่ก็คือไปดูรอบที่สองนะครับแล้วก็ลองท่องตามที่ผมเล่น แล้วก็เล่นตามที่ท่องจะทำให้เล่นตามกันได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้อนะครับผมNaJorn Chiangmai ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆครับเจ๊ไปเล่นกันเลยไปครับ One, two, three, four.
หยดน้ำตามันหลั่งมาในตอนที่เธอเดินไป อาจจะดูมันเย็นชาเพราะกลั้นน้ำตาเอาไว้ เป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าฉันไม่เสียใจ ไม่อยากร้องไห้ให้เธอนั้นเห็น ไม่ต้องกังวลฉันอยู่ได้แค่อาจคงใช้เวลาลืม รักมากรู้ไหมแต่ใจดวงนี้เหนียวคม ถ้าอยู่กับเขาแล้วเสียใจก็อยากให้เธอนั้นหวนคืน เพราะฉันยังรักแค่เธอเสมอไม่เข้าใจในเรื่องราวเป็นเวรกรรมหรือฉันใดไม่ว่ารักใครก็ ตามมีแต่เรื่องราวให้เสียใจหัวใจดวงนี้มันเคยมีค่ากับใครบ้างไหม อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่ผิดหวังมันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องเดิมที่ทำให้ใจช้ำเธอเข้ามาแล้วก็ไปเธอช่างไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้พร้อมคำลำลาเธอรู้บ้างไหมฉันมีน้ำตากี่ครั้งแล้วใจที่ให้ใครเข้ามาแล้วเขาก็ทำเจ็บคิดว่าเลือกดีแต่สุดท้ายตัวฉันก็เป็นคนเจ็บทำไมยังมองว่าฉันร้ายตัวฉันไม่ดีเลยใช่ไหมใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหม ว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดถึงฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไป ฉันยังอวยพรให้เธอได้เจอเอิงเอยอยากให้เธอได้รู้ ว่าฉันนั้นรักเธอเพียงใด จึงยอมปล่อยให้เธอไป เอิงฮะเอิงเอย ถึงแม้ว่าฉันจะมีทุกข์เห็นเธอมีสุขก็ดีใจอวยให้พรทั้งน้ำตาแม้เจตนาไม่อยากให้ไปเรื่องราวของเราตัวฉันยังคงเก็บไว้ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะไปแต่อยู่ในใจก็ยังเป็น รักมากนะเธอแต่ให้ทำไงได้ถ้าหากหลังเธอคงเห็นแก่ตัวเกินไป อยู่กับเขาให้มีความสุขอย่าได้มีทุกข์ใจ จะอยู่ให้ได้อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่ผิดหวังมันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องเดิมที่ทำให้ใจช้ำเธอเข้ามาแล้วก็ไปเธอช่างไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้พร้อมคำลำลาเธอรู้บ้างไหมฉันมีน้ำตากี่ครั้งแล้วใจที่ให้ใครเข้ามาแล้วเขาก็ทำเจ็บคิดว่าเลือกดีแต่สุดท้ายตัวฉันก็เป็นคนเจ็บทำไมยังมองว่าฉันร้ายตัวฉันไม่ดีเลยใช่ไหมใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหม ว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดถึงฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอได้โชค
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ One two three four ลง
หยดน้ำตาหลั่งมาในตอนที่เธอเดินไป
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
อาจจะดูเหมือนเย็นชาเพราะทำน้ำท่า
ลง ขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นลง
เอาไว้ เป็นแบบนี้
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ไม่ใช่ว่าฉันไม่เสียใจ
ลง
ไม่อยากทำให้เธอนั้น
ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ไม่ต้องกังวลฉันอยู่ได้อยากถูกฉันไม่กล้าลืม
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
รักมากรู้ไหมแต่ใจดวงนี้ยังคง
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ถ้าอยู่กับเขาแล้วเสียใจก็อยากให้เธอนั้นหวนคืน
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลง
เพราะฉันยังรักแค่เธอเสมอ
ลงลงขึ้นลง
ไม่เข้าใจในเรื่องราวเป็นเวรกรรมหรือฉันใดไม่ว่ารักใครก็ตามมีแต่เรื่องราวให้เสียใจหัวใจดวงนี้มันเคยมีค่ากับใครบ้างไหม
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ฉันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องที่ทำให้ใจช้ำเธอเข้ามาแล้วก็ไปเธอช่างไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้พร้อมคำล่ำลาเธอรู้บ้างไหมฉันมีน้ำตากี่ครั้งแล้วใจที่ให้ใครเข้ามา
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
เขาก็ทำเจ็บ คิดว่าเลือกดี
ลง
แต่สุดท้ายตัวฉันก็ไม่
ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
เจ็บ ทำไมยังมองว่าฉันร้ายก็ฉันไม่ดีเลยใช่ไหม
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหม
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเพียงฉันเป็นตัวร้าย
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
รู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไป
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ฉันยังอวยพรให้เธอเอิงอะเอิงอะเอย
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
อยากให้เธอได้รู้ ว่าฉันนั้นรักเธอเพียงใด
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ถึงแม้ว่าฉันจะมีทุกข์เพียงเธอมีสุขก็ดีใจ
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
อวยพรทั้งน้ำตาแม้เจตนาไม่อยากให้ใคร
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
เรื่องราวของเราตัวฉันยังคงเก็บไว้ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะไปเธออยู่ในใจก็ยัง
ลง ขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
รักมากนะเธอแต่ให้ทำไงได้
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ถ้าหากหลังเธอคงยังแค่ตัวเกินไป
ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม